สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ กล่องแรกจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ อย่างแรกนะจะมีเป็น Infinity Cube นะคะ หนึ่ง กล่อง แล้วก็นี้นะคะจะเป็น Spinner Simple Dimple นะคะ กับพวงกุญแจ Pop It พร้อมสายห้อยนะคะ หนึ่ง ชิ้นค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดชลบุรีนะคะ อย่างแรกนั้นจะเป็นเม็ดอมป๊อปนะคะ แล้วก็นี่นะจะเป็นแบบดินสอสีนะคะ ก็เป็นสีไม้นั่นเองนะคะ หนึ่งกระปุกนะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นขนมไม้ตังเมกรอบนะคะ สองห่อ แล้วก็จะเป็นเยลลี่ทะเลด้วยค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดอยุธยานะคะ อย่างแรกนะจะมีเป็นแบบขนมนะคะ อันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะหนึ่งแล้วก็จะเป็น Pop It สี่เหลี่ยมนะคะ หนึ่งชิ้นค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ อย่างแรกนะก็จะเป็นแบบ Pop It นะคะ นี่นะก็จะหนักไปประมาณนี้นะคะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นแบบเยลลี่ไข่ดาวนะคะ พร้อมกระทะนะ นี่นะคะ กล่องต่อมาจากจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นไม้ยูนิคอร์นนะคะ หนึ่งชิ้น แล้วก็จะเป็นแบบกวางเรนเดียร์ในกระถางนะคะ หนึ่งชิ้นค่ะ ก็ขอบคุณน้องทั้งห้าคนมากๆเลยนะคะ